จำได้ไหมครับ ตอนที่ผมรีวิว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ไปเนี่ย ตอนนั้นผมบอกได้เลยว่า TUF Gaming เนี่ยมาเหนือความคาดหมายมากนะครับ เอาตรงๆจากใจนะ ผมไม่เคยหวังว่า TUF Gaming มันเป็น product อะไรที่มันดูดีดู high-end มากมาย เพราะว่า ASUS เนี่ยเขามี อาร์ โอ จี ค้ำเป็น product ระดับบนระดับ High End อยู่ TUF Gaming มันเลยเป็นเน้นพวกตลาดที่แบบราคาประหยัดเน้นความคุ้มค่าอะไรอย่างนี้นะครับ เน้นประสิทธิภาพแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยงามเท่าพวก อาร์ โอ จี นะครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะไอ้ TUF Gaming เนี่ยผมแกะออกมาแล้วเนี่ย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะผมยังไม่เคยแกะตัว อาร์ โอ จี นะ แกะอะไรออกมาหลาย ๆ อย่างดูหน้าตาดูงานประกอบ ASUS TUF Gaming RTX สามศูนย์แปดศูนย์ เป็นการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่ผมจับแล้วดีที่สุด แล้วก็เป็นตัวเลือกอันดับท็อปๆในตลาดเช่นเดียวกันนะครับ บอกได้เลยทุกร้าน TUF Gaming หมดก่อนนะครับ และตอนนี้เขาส่ง RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti มาให้ผมรีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูกันเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะยังดีเหมือน สามศูนย์แปดศูนย์ป่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้การ์ดจอ RTX เนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างเมื่อเทียบกับตัว GTX หรือว่าของค่ายอื่นๆนะครับ อย่างแรกเลยถ้าคุณเห็นว่าเป็น RTX ไม่ใช่ GTX เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Real Time Ray Tracing ที่ถูกประมวลผลด้วย RT Core ภายในนะครับไอ้ Ray Tracing เนี่ยมันเป็นการจำลองแสงเงาที่มันดูแล้วสมจริงมากขึ้น ตัวนี้มีหน่วยประมวลผลแยกออกมาเพื่อการทำแบบนี้เลยโดยเฉพาะนะครับ และพอเป็นการ์ด RTX สามสิบ เนี่ย มันก็เป็น Ray Tracing Gen สอง แล้วในขณะที่ Gen แรกมันเป็นพวก RTX สองพัน อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่กว่าเสถียรมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่า Gen ที่แล้วนะครับ ต่อมา ดี แอล เอส เอส นะครับ หรือว่า Deep Learning Super Sampling เนี่ย มันเป็นฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ทาง NVIDIA เขาใช้ช่วยปั่นเฟรมอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป ซึ่งตัวเกมต้องรองรับด้วยเช่นเดียวกันนะ ถ้าเกมคุณมันรองรับ ดี แอล เอส เอส เนี่ย NVIDIA เขาจะใช้ เอ ไอ ในการช่วยประมวลผล frame rate ในช่วง resolution สูง ๆ ให้เล่นได้ลื่นมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างบางเกมที่แบบ โฟร์ เค ไม่มี ดี แอล เอส เอส คุณเล่นไม่ได้เลย แต่พอมี ดี แอล เอส เอส เข้าไปเนี่ย มันเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น ดี แอล เอส เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับ มีฟีเจอร์ NVIDIA Broadcast นะครับ ชื่อมันดูเฉยๆยังไงไม่รู้เนาะ แต่ก็มันตรงตัวเลยแหละฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่ต้องการ cast เกม คนที่ต้องการ Broadcast อะไรต่างๆนะฮะ ตัวนี้คุณไม่ต้องไปใช้โปรแกรมอะไรเพิ่มเติม หรือว่าต้องไม่ต้องไปซื้อไอ้ Capture Card อะไรต่างๆ มาใช้มากมาย เพราะว่า NVIDIA เขามี built in มาในซอฟต์แวร์ของเขาเลยนะครับ และที่สำคัญผมชอบตรงที่มันไม่กินสเปค เพราะว่ามันมีตัวเอ่อ encoder อยู่ภายในเนี่ย เวลาคุณ cast เกมหรือต่างๆเนี่ย มันไม่ไป impact ประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู คุณเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบ cast เกม ชอบ broadcast ลง Facebook ลง YouTube ลง Twitch อะไรต่างๆเนี่ย คุณน่าจะชอบกับฟีเจอร์ built-in ของการ์ดจอ RTX ตัวใหม่ๆนี้นะครับ และสุดท้ายฮะ อันนี้ก็ เกมที่มันมีฟีเจอร์ใหม่ๆ หลายๆเกมนะ อย่างเช่นพวก Cyberpunk เนี่ย ไอ้การ์ดจอตัวนี้ก็ออกแบบมาเล่นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกมบางเกมอย่างที่ Cyberpunk เนี่ยมันมีทั้ง อาร์ ที เอ็กซ์ Real Time Ray Tracing แล้วก็มีทั้ง ดี แอล เอส เอส ช่วยปั่นเฟรม ก็ได้ทั้งภาพที่สวย แล้วก็เฟรมที่ลื่นไหล แหม แต่ติดว่าเกมมัน Optimize ไม่ดีเลย ก็อาจจะฟังดูแปลกๆนิดหน่อยนะครับ ว่าทำไมผมพูดไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเทปนี้เป็นเทป Advertorial รับตังค์เข้ามานะครับ แต่หลังจากนี้ผมจะพูดความจริงและกลับมาอยู่ในช่วงของรีวิวปกติตามสไตล์ผมต่อนะฮะ มาดูตัวการ์ดกันเลย ตัวการ์ดนะครับตามสไตล์ของ TUF Gaming ก็คือหน้าตามันจะดูแบบโทนเป็นอุปกรณ์ทางการทหารอยู่นิดนึงนะ ดูแล้วทรงมันคล้ายๆแบบพวกปืนอะไรอย่างนี้ก็คิดกันได้เหมือนกันนะครับ และฝาครอบข้างบนเนี้ยมันเป็นเหล็กหมดเลย ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าเหล็กเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเหล็กยังไงมันก็ไม่มีทางดูก๊องแก๊งแน่นอน และตัวนี้ไม่มีคำว่าก๊องแก๊งเลยแม้แต่น้อยนะครับ ถ้าเป็น TUF ยังขนาดนี้ ผมว่า อาร์ โอ จี อลังกว่านี้อีกนะฮะ ความยาวตัวการ์ด สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นความยาวมาตรฐานของการ์ดสมัยใหม่เนาะ ถ้าสมัยก่อนแบบอย่างเงี้ยถือว่าใหญ่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เรียกว่าปกติละนะฮะ ความหนากินแค่สองสล็อต แต่ว่ายื่นจริงๆประมาณสามสล็อต เพราะฉะนั้นเว้นพื้นที่ให้ด้านล่างประมาณสี่สล็อตแล้วกันนะครับ ถึงจะหายใจได้สะดวก พัดลมเป็นแบบขนาด เก้า เซนนะครับ Axial Tech Fan หมดเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่าใบพัดตรงนี้มันมีการออกแบบมาให้คุมทิศทางลมแบบเป่าแล้วเป่าอัดลงไปบนแผ่นฟินอะไรตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับ มาดูด้านข้างจะเห็นว่ามีคำว่า GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ไม่ได้มีไฟอะไรเหมือนพวกการ์ด เอฟ อี Founder Edition เนาะ แต่ว่าไฟเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะ ไฟ อาร์ จี บี มันมีแค่นี้มันจะอลังการหรือเปล่า มันดูไม่ใหญ่เลย แต่ด้วยความสว่างของมันเนี่ยผมบอกกันเลยนะครับ เออ ผมกลืนคำพูดไปเลย เพราะว่าตัวนี้มันดูอลังจริงและไฟมันสวยมากนะครับ ดูอีกนะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ พี ซี บี เนี่ยมันยาวแค่ตรงบริเวณนี้ ส่วนที่ยาวขึ้นออกมาเนี่ยเป็นเพราะ backplate มันต้องทำออกมารับกับ heat sink ที่มีพัดลม สาม ตัวทำให้ตัวการ์ดมันต้องยาวกว่าปกตินะครับ และก็คุณจะเห็นว่ามีโหมด performance กับโหมด quiet เป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้สลับได้สองโหมดนะครับ ซึ่งส่วนตัวไม่มีเหตุผลที่ต้องสับไปที่โหมด quiet เลย เพราะว่าโหมด performance ในช่วง full load ยาวๆ มันก็ไม่มีตอนไหนที่เสียงดังจนน่ารำคาญจนต้องแบบสับไปโหมด quiet แต่อย่างใดใช้ performance ยาวๆได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลัง backplate จะเห็นว่า มีรูเนี่ยตามสไตล์ของการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Gen ใหม่ๆเนี่ยเขาชอบแบบมีลมที่เป่าย้อนขึ้นมาจากด้าน backplate เพื่อให้ดูดออกโดยพัดลมหลังเคสนะครับ ถึงแม้จะไม่มีพัดลมตรงนี้เหมือน Founder Edition แต่ว่าเอฟเฟกต์การเป่าลมย้อนออกมา มันก็ยังมีนะครับ และการเจาะรูเซาะร่องอะไรต่างๆมาเนี่ยมันก็จัดมาให้เต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการป้องกัน heat soak และเพิ่มความสวยงามความดุดันด้วยเช่นกัน ด้านหน้าของตัวการ์ดจะเห็นว่ามีช่องสำหรับการใส่ที่ค้ำการ์ดนะครับ ตัวนี้จำเป็นไหม ผมว่าการ์ดน้ำหนักมันก็หนักในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นที่คุณจำเป็นต้องใส่ แต่ว่าถ้าใส่มันก็ดี ดีกว่าไม่ใส่อ่ะ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้มันเป็น stainless steel นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความเงามันจะดูสวยกว่ายี่ห้ออื่นด้วยนะครับ เป็น stainless steel เบอร์ สามศูนย์สี่ ที่คนเขาฮิตๆกันอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ต่อมาจะเห็นว่า ไอ โอ มีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือ DisplayPort สาม ช่อง และก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง ตัวนี้จะให้มาเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี แกะตัวการ์ดออกมาว้าวไหม มันไม่ได้ว้าวเหมือนตอนที่ผมรีวิว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ของ TUF Gaming นะครับ แต่ผมก็ว่าไม่ได้นะ เพราะไอ้นี่มัน สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ มันไม่ใช่ สามศูนย์แปดศูนย์ จะให้ว้าวเท่านั้นมันก็คงไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ แต่ก็โดยรวมถือว่าเป็นการ์ดที่ออกแบบมาดูดีมีมาตรฐานแล้วกันนะครับ เริ่มที่ตัว พี ซี บี ก่อน จะเห็นว่า พี ซี บี เนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับ ที่เหลือเนี่ยคือตัว backplate นะครับ การรับ power input เป็นแบบ แปด pin หนึ่งหัว ไม่ต้องซีเรียสมากมายเรื่อง power supply นะครับ ส่วนอะไรต่างๆ มันก็จะมีตัว heat spreader หรือตัวค้ำมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ช่วยทั้งกระจายความร้อน ช่วยทั้งการสร้างโครงสร้างให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เม็ดแรมมี thermal pad แปะมาให้ และก็มีตำแหน่งในการวางบน heat sink มาให้ด้วย เช่นเดียวกัน ถึงแม้มันจะไม่ใช่ sink แยกมี heat pipe อะไรอลังการเหมือนตอนที่มันเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ แต่แบบนี้มันก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันนะครับภาคจ่ายไฟ Super Alloy Power ต่างๆ ก็ยังคงมี Thermal Pad แปะมาให้ส่วนในฝั่งเนี้ยมันไปติดอยู่กับฝั่ง Heat Sink แล้วนะครับ ทุกจุดมีบริเวณของ Heat Sink มารองรับ เพราะฉะนั้นแล้วการออกแบบ Heat Sink ตัวนี้และระบบระบายความร้อนถือว่าทำได้ดี งาน พี ซี บี ก็ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์วาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาที่ตัว Heat Sink บ้าง ขนาดของมันก็เรียกได้ว่าใหญ่พอตัวเลยนะครับ ไม่ใช่พอตัวดิก็เต็มไซส์ max ของปัจจุบันแล้วกันนะครับ แต่ว่าแผ่นฟินคุณจะเห็นว่ามันห่างกันหน่อยนะครับ เป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าออกแบบมาลงตัวแล้ว เพราะว่าจำนวนแผ่นฟินเนี่ยมันเยอะมากแล้วนะครับ เพราะ Heat Sink มีขนาดใหญ่ พอมันห่างอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าพัดลมเนี่ยจะได้สามารถเป่าลมเข้ามาระบายความร้อนให้อุปกรณ์อื่นๆบน พี ซี บี ได้ง่ายๆด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน Heat Pipe เนี่ยก็มีการลากออกไปทั่วเลยนะครับ และไม่ใช่ Heat Pipe เส้นเล็กๆนะ เป็น Heat Pipe ใหญ่หมดเลยนะครับ บางส่วนเล็กๆ แต่มันก็ยังถือว่าใหญ่กว่าการ์ดจอมาตรฐานอยู่ดี ช่องตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับการระบายความร้อนให้กับพวกภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็บล็อกต่างๆเนี่ยจะเป็นสำหรับแรมนะครับ พูดง่ายๆว่าให้มาครบเลย ดูตัวการ์ดไปแล้วเดี๋ยวมาดูผลทดสอบและรายละเอียดภายในบ้างนะครับ ว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเปิด จี พี ยู แซด ขึ้นมานะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กขออ่านโพยนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของค่า shader หรือ CUDA Core เนี่ยมันก็มีมาที่ สี่พันแปดร้อยสิบสี่ หน่วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขมาตรฐานของ สามศูนย์ศูนย์ Ti มันมันเท่ากันทุกตัวอยู่แล้วนะครับ Sub Vendor เป็น ASUS ขึ้นถูกต้องนะครับ เทคโนโลยีการผลิตตัวนี้เป็น แปด นาโนเมตร จี เอ หนึ่งศูนย์สี่ หรือว่าการ์ด Ampere นั่นเองนะครับ แล้วก็ clock เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กับ boost ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กับ mem ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ถือเป็นการ์ดที่มีการ โอ ซี มาจากโรงงานแล้วในระดับหนึ่ง ส่วนแรมแบบ จี ดี อาร์ หก ขนาด แปด กิกของทาง Samsung ที่เขาให้มาเนี่ย มันเพียงพอสำหรับการเล่นเกมประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวผมว่าถ้ามันเป็น Full เอช ดี กับ ทู เค มันก็ค่อนข้างจะ เหลือเฟือละนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น โฟร์ เค ผมแนะนำว่าควรจะมีแรมมากกว่านี้ ตัวนี้ไม่ใช่การ์ด Segment โฟร์ เค อยู่แล้วนะครับ มันจะมีอะไรที่ขัดใจอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือ NVIDIA เพิ่งเปิดตัว สาม ศูนย์หกศูนย์ ธรรมดาไม่ Ti ไปด้วยนะ แต่ว่า แรมของการ์ดจอมันมากกว่าไอ้นี่อีก อันแรกเรามาดูคะแนนของ สาม ดี Mark กันก่อนเลยนะครับ ที่ผมต้อง test อย่างเงี้ยถึงแม้มันจะไม่ได้เอาไปใช้งานจริง แต่ว่าคุณสามารถเอาตัวเลขตรงนี้ไปเทียบกับรีวิวการ์ดจอตัวอื่นที่ผมเคยทำไว้ได้เลยนะครับ โดยที่ Time Spy จะเป็นการทดสอบแบบ ดี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ ส่วน Fire Strike เป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด Fire Strike ธรรมดาก็เป็น Full เอช ดี Extreme เป็น ทู เค ส่วน Ultra เป็น โฟร์ เค นะครับ คะแนนตัวนี้ก็ไม่ได้หนีกับตัว สามศูนย์ศูนย์ Ti ตัวอื่นมากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะดีกว่ากันอยู่เล็กน้อย เพราะว่าตัวการ์ดนี้เป็นการ์ดที่มีการ โอ ซี มาจากโรงงาน และ Driver มีการอัปเดตมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย ส่วนการเล่นเกมนะครับ เกมแรกที่ผมทดสอบนะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่อะไรมาก แต่ว่าทุกวันนี้มันก็ยังกินสเปคอยู่นะครับ ก็คือ Red Dead Redemption ทู ด้วยความที่เป็นเกม Open World นะครับ ก็ทำงานหนักทั้งตัว ซี พี ยู ในการสั่งให้การ์ดจอโหลด Texture ส่วนการ์ดจอนี้ ไอ้พวกเกมที่ unit มี Element ต่างๆ เยอะๆ อย่างนี้แน่นอนว่าทำงานหนักตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ในช่วง Full เอช ดี และ ทู เค ผมมองว่า frame rate ที่เล่นเนี่ยเป็น frame rate ที่น่าประทับใจและสามารถเล่นได้สบายๆ ไม่มีจังหวะกระตุกเลยนะครับ แต่ว่า โฟร์ เค อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เล่นได้ไหมยังเล่นได้แต่ประสบการณ์ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน ต่อมาเป็นเกม Shadow of the Tomb Raider นะครับ patch ล่าสุดอันนี้ก็รองรับกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ มีการ Optimize มีการ tweak อะไรมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีและสาเหตุที่ผมใช้เกมนี้ทดสอบเลยก็คือ มันเป็นเกมที่รองรับทั้ง Real Time Ray Tracing ดี เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็มี ดี แอล เอส เอส Deep Learning Super Sampling เพราะฉะนั้นจะได้ฟีเจอร์ของตัวการ์ดที่ครบครันนะครับ ผลออกมามันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในส่วนของ Full เอช ดี และ ทู เค เล่นได้สบายๆ ในขณะที่ โฟร์ เค เนี่ยเล่นได้แต่อาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ยังไงก็ตามทั้งหมดในการทดสอบเนี่ยผมเปิดเต็มนะ Ray Tracing ก็เป็น Ultra นะครับ แล้วก็มีการใช้ ดี แอล เอส เอส ถ้าคุณปิด ดี แอล เอส เอส คุณจะเห็นเฟรมว่ามันตกไปกว่านี้อยู่พอสมควร แต่ก็คงไม่มีเหตุผลให้ปิดใช่ไหม เพราะว่าการ์ดมันรองรับเกมมันก็รองรับ บางคนจะมองว่าใช้ ดี แอล เอส เอส แล้วภาพมันไม่สวยภาพมันหยาบหรือเปล่า ส่วนตัวผมอาจจะตาถั่วผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมใหม่ที่มี Benchmark ทดสอบได้อย่างแม่นยำนะครับ อันนี้ Full เอช ดี เล่นสบาย ทู เค เล่นสบาย แต่ โฟร์ เค ไม่สบายและไม่ควรเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าเฟรมเฉลี่ยที่ประมาณ สามสิบ เฟรมเนี่ยมันคาบเกี่ยวระหว่างเส้นกระตุกแล้วนะครับ ถ้าคุณลงไปต่ำกว่านี้คุณจะเริ่มรู้สึกหน่วงแล้ว และเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงว่าเฟรมมันต้องนิ่งนะครับ ตัวนี้แนะนำว่า Full เอช ดี กับ ทู เค และเปิด VSync หรืออะไรอย่างนี้ไว้จะดีกว่า ถัดมาที่อุณหภูมิกันบ้างนะครับ ในช่วง idle เนี่ยพัดลมมันไม่หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ผมวัดได้แล้วประมาณ สี่สิบ นะครับ ส่วน Full Load ประมาณ สิบห้า นาที ผมทิ้งไว้ได้แค่ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสเองนะครับ ถือว่าเป็น sink ที่เย็นพอสมควร ด้วยความที่ขนาดมันใหญ่ เสียงผมก็ไม่ได้ยินแต่อย่างใดนะครับ และในช่วงการบริโภคพลังงานเนี่ยผมเสียบวัดจาก wall plug หรือว่าเสียบจากปลั๊กบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบค่าการกินไฟของทั้งเครื่องเนี่ยช่วง idle ทั้งเครื่องนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ วัตต์ แล้วก็ full load ด้วย Furmark เฉพาะการ์ดจอเนี่ยมันจะขึ้นไปที่ สามร้อย สามสิบ วัตต์ ก็ประหยัดไฟอยู่ ความแรงของการ์ด TUF Gaming ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ Full เอช ดี ทู เค และ โฟร์ เค ที่บางเกมพอเล่นได้นะครับ ผมมองว่าถ้าคุณมอง สามศูนย์ศูนย์ Ti คุณไปเล่น Segment Full เอช ดี กับ ทู เค เนี่ยเหลือเฟือแต่ โฟร์ เค อาจจะยังปริ่มๆนะครับ ไม่แนะนำแนะนำให้มอง สามศูนย์แปดศูนย์ เลยดีกว่านะครับ แต่แต่ราคามันก็ต่างกันเยอะนะครับ โดยรวมแล้ว ความอลังของ TUF เนี่ยมันยังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้อลังการไม่ได้สวยงามเท่าตัว RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนั้นเนี่ยผมแกะออกมาแล้ววู้แต่ว่าตัวนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าโอเค คุณภาพดีแต่ก็ไม่ได้วู้ขนาดเท่าตัวนั้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ พวก heat sink ต่างๆเนี่ยยังคงมีการระบายความร้อนให้กับอุปกรณ์ได้ครบทุกส่วนอยู่เหมือนเดิม และคุณภาพตัวการ์ดตัวนี้ยังดีเหมือนเดิม อุณหภูมิที่สามารถทำออกมาได้ช่วง full load เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคนะ คุณสามารถ overclock เพิ่มเติมได้อีก